สวัสดีนะครับผม พบกับผมนนททีวีสารดี วิถีชาวบ้านอีกเช่นเคยครับ มาอัปเดตวัสดุก่อสร้างกันอีกครั้งเนาะครับเนาะเมื่อนี้ก็ได้ไปสั่งเหล็ก สั่งอ่าแป สั่งหลังคาอลูซิงค์มามุงบ้านมุงเฮียนเนี่ยครับกำลังเฮ็ดอยู่ มาเบิ่งราคากันครับว่ามีอย่างแน่มื้อนี้มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกัน ก็สั่งเหล็กกล่องหนึ่งคูณหนึ่งมานำเนาะครับเนาะเหล็กกล่องหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วครับเส้นนี้แหละเนี่ย ราคาก็อยู่ที่เส้นละร้อยเก้าสิบบาทครับ ตัวนี้ เอามาเสริมเป็นแปรอีกตัวหนึ่งเนาะเอาไว้ถึงยิ่งไอ้ไม้เชื้อราสีนาครับ ซอยให้ไม้เชื้อรายึดติดแน่นก็เขาใส่เหล็กหนึ่งคูณหนึ่งยิงตามสร้างเพิ่นบอกว่าเหล็กเส้นต่อไปนะครับเหล็กสามคูณสามคือเส้นนี้ก็ตกเส้นละเก้าร้อยบาทเนาะความยาวของเหล็กแต่ละเส้นนี่ก็คือสีหูกันอยู่นะครับหกเมตรเนาะความยาว นี่คือเหล็กชุดที่สั่งมาใหม่เนาะครับเนาะแต่ก็เหล็กกล่องสี่คูณสี่อันนี้เอามาเฮ็ดเสาเฮ็ดคานอีก เส้นหนึ่งก็ยาวหกเมตรครับก็อยู่ที่เส้นละหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ตัวนี้เนาะครับเนาะก็ถือว่าอุปกรณ์ก่อสร้างแพงทีเดียวอยู่ ไปเบื้องอ่านต่อไปอีกครับ แปร แปรใส่สำหรับมุงหลังคาเนาะแปรนี่แหละครับเนาะความหนาของแปรตามที่เพิ่นจัดมาให้เขาสั่งไป แปรเส้นนี้ความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ราคาเส้นละหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทเนาะครับเนาะแปรความหนา ศูนย์จุดหก ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทต่อเส้นชิ้นต่อไปเนาะครับเนาะเหล็กสามคูณสามอ๋อบ่แม่นครับผม ชิ้นต่อไปเป็นเหล็กสามคูณหนึ่ง สามคูณหนึ่งนิ้วครึ่งเนาะสามคูณหนึ่งนิ้วครึ่งความหนาก็อยู่ที่สามคูณหนึ่งนิ้วครึ่งอยู่ใส่ละราคาเอาหายละ สามคูณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ ราคาเส้นละสี่ร้อยเก้าสิบสองบาท ต่อเส้น คือตัวนี้ อะไรนะ กะทิใส่จาก ต้องส
กูได้สองอันละได้ใส่ของไหนเป็นบล็อก
เออนี่แหละ
เอาไล่เงาหรือไล่ตัก เอาไล่ตัก
เออ ใส่สองอันเส้นนี้พอดี ราคาเหล็กสามคูณหนึ่งนิ้วครึ่งเนาะครับความหนา หนึ่งจุดสอง ราคาก็ตกเส้นละสี่ร้อยเก้าสิบสองบาท สั่งมามื้อนี้ก็สามสิบเส้นเอามาไว้แต่เฮ็ด เส้น เฮ็ดเป็นเส้นกันห้องนะครับ ไปเบิ่งกันต่อไปครับอลูซิงแผ่นหลังคาอลูซิงเนาะ แผ่นมุงหลังคา บ้านเฮาก็เอิ้นว่าอลูซิงนั่นแหละ นี่แหละครับแผ่นอลูซิงเนาะ ความหนา ศูนย์จุดสาม ตามที่เพิ่น จัดมาให้ อันนี้ก็ตกเม็ดละหนึ่งร้อยห้าบาท แผ่นอลูซิงเนาะ ส่วนความยาวก็เลือกได้ครับตามต้องการเนาะ ห้าเมตรสิบเมตร หรือสิเป็นสิบห้าเมตร ก็จัดให้ได้ครับผม ตกเม็ดละหนึ่งร้อยห้าบาท แผ่นอลูซิงความหนา ศูนย์จุดสาม นี่คือแผ่นครอบ แผ่นครอบสีดำนะครับสั่งมาเป็นสีดำ แผ่นครอบ ครอบข้าง สีดำ อันนี้ก็ตกเม็ดละ อืมเสร็จแล้วราคาแผ่นครอบ แผ่นครอบสีดำ ความหนา ศูนย์จุดสาม เนาะ ตกเม็ดละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท แผ่นครอบสีดำครับผม ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือไม้ ไม้เชื้อรา ไม้เชื้อราก็มีสีเทาและสีขาวเนาะสั่งมานี่ครับ เอามาเฮ็ดปันลงปันทรายมัน ซึ่งขนาด หกนิ้วเป็นสีเทาเนาะไม้เชื้อราสีเทา ขนาดความกว้างหกนิ้ว ราคาอยู่ที่แปดสิบเก้าบาท ส่วนไม้เชื้อราสีขาวนะครับความกว้างแปดนิ้ว ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองบาท นี่ก็เป็นอุปกรณ์ก่อสร้างบ้านสำหรับมื้อนี้เนาะครับ สั่งเข้ามา ก็มี แผ่นอลูซิงค์มุงหลังคาเหล็กแป เหล็กกล่อง สามคูณนิ้ว สามคูณหนึ่งนิ้วครึ่งเอามาสำหรับกั้นห้อง แล้วก็มีฝาครอบไม้เชื้อรา ก็รวมๆเป็นเสร็จแล้วก็ ประมาณห้าหมื่นกว่าบาทครับชุดนี้ เพราะฉะนั้นผู้ใดสิสร้างบ้าน หรือว่าเฮ็ดที่อยู่อาศัยก็ ลองสอบถามราคากันเบิ่งนะครับ ถือว่า ราคาแพงน่าดูอยู่ นี่ก็เป็นการอัปเดตอุปกรณ์ก่อสร้างอุปกรณ์สร้างเฮียนเนาะครับสร้างบ้าน ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้ติดตามรับทราบ หวังว่าคงเป็นสาระและมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สิก่อสร้างบ้านเฮ็ดเฮียนอยู่ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ